Why not seven ชื่อนี้มายังไงฮะ
Yeah, yeah. Yeah.
Y NOT เซเว่น สมัยก่อนเนี่ยชื่อวง Boy Scout สมัยที่เล่นสมัยที่เล่นผับกลางคืนนะฮะ
โอ้
อย่างงงอย่างงง
ผมผมนึกถึงพี่ตาพี่ดิฟพี่โจเลยนะ
อ่าถูกถูกฮะถูกฮะผมผมผมบอยสเก๊าท์ก่อนเขาครับ
อ่า <laughs> อ๋อนี่คือบอยสเก๊าท์รุ่นรุ่นเก่า
อ่ารุ่นแรกเลยอ่า
อ่า
แล้วก็พอมาเซ็นสัญญาแกรมมี่ก็ต้องเปลี่ยนชื่อวงเพราะว่าหลังจากที่เซ็นเนี่ยมันมีวงบอยสเก๊าท์ออกอัลบั้ม
ทาง อาร์ เอส
อ่าไอสองอัลบั้มก็ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วชื่ออะไรดีล่ะเขาก็ประชุมกันสำหรับพวกโปรดิวเซอร์กับพวกทีมเขียนเนื้อทุกคนก็คิดชื่ออะไรได้ก็เอาขึ้นไปบนกระดาน
ครับ
เขียนไปของตันโปรเจกต์เอกาลิโกพันตูนู่นนี่นั่นมือ
วูดีแล้วล่ะที่เป็น Y NOT เซเว่น ฟังแต่ละชื่อแล้ว
<laughs> ไอ้แล้ววงวงมีกี่คนกันวะ
อ่า
มีหกคนทำไมไม่เจ็ดอ่ะอ้าวเขียนไปด้วยทำไมไม่เจ็ด
อ่า
อ่าเสร็จแล้วว่าไอ้ลองเขียนเป็นภาษาฝรั่งสิ ก็เลย Y NOT seven แล้วก็ค่าทิ้งค่าทิ้งลบออกลบไปลบมาก็เหลืออันนี้ครับผมสั้นดีไหมครับ
อืม อ่าอ่าก็เลยก็เลยใช้ชื่อนี้ไปเลย
<laughs> ถูกต้อง
โทรโข่งมันมามันมายังไงครับพี่เนก
มาจากเพลงค่อยๆพูดนี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือสื่อสารอย่างหนึ่งที่มันหนวกหูอ่ะ <laughs> คุณคุณเคยได้ยินเวลาเขาพูดมันจะแทงหูไอ้ไอ้ไอ้โทรโข่งนี่มันเป็นเป็นย่านที่แบบว่ามันชัดมากเขาก็เลยเอามาใช้กับค่อยๆ
เออ
เป็นสื่อเป็นสื่อความหมายของเพลงนี้ให้ให้
พูดอ่า
อ่าเหมือนแบบ
เห็นเป็นสัญลักษณ์
ค่อยๆพูดก็ได
เหมือนแบบเป็นคอนทราสต์กัน้ไว้อ่า
อ่า